เห็นไดค่ะ งามบ่ เนี่ย ลงอย่างหนักเลยมื้อเนี่ย คักขนาด นี่ว่าเท่าใด มามา ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม นาน่าอีสานสวีเดนนะเด้อค่ะ อุ้ยมามื้อนี้ลงหนักขนาดค่ะ เนี่ยค่ะ ม่วน สิพามาม่วนนำกัน เล่นหิมะปานเด็กน้อยแล้วค่ะบัดเนี้ย ยืนบ่อยู่เลยค่ะ ลงครั้งนี้อย่างหลายเลย ของเล่นเด็กน้อยค่ะ บ่ว่าเด็กน้อยว่าแต่เด็กน้อยเด้อผู้เฒ่าผู้ใหญ่ เล่นได้หมดค่ะนี่ ขาวงามแบบนี้แหละค่ะ สุดยอดสุดยอด คัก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  ฝากแหน่เด้อค่ะ ช่อง นั่นน่าอีสานสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ มาเล่นหิมะม่วนนำกันค่ะ